ค่ะทุกคนวันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวออกมาว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้ หรือตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมีนาคมเนี่ยเติบโตขึ้นมากกว่าที่หลายคนคาดการไว้ค่ะ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ 0.7% ซึ่งถือว่าเฮ้ย ดีกว่าที่คิดนะ คุณราเชล รีฟก็ได้ออกมาบอกว่า ตัวเลขการเติบโตนี้มีความสำคัญมากค่ะ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ เศรษฐกิจโตขึ้น ก็น่าจะหมายความว่าบ้านเมืองเรามีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ธุรกิจไปได้สวยขึ้นอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่อย่าเพิ่งดีใจกันไปจนเกินเหตุค่ะ เพราะคุณเมลสไตน์นะคะ ก็ออกมาเบรกค่ะ บอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะเปิดแชมเปญฉลอง ฟังดูเหมือนจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ อะไรที่ทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นในไตรมาสแรกของปีล่ะ หลักๆก็คือ คนหันมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น แล้วพวกบริษัทต่างๆก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วย นี่เป็นสัญญาณที่ดีว่าคนเริ่มมั่นใจกล้าที่จะใช้เงินมากขึ้นค่ะ แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องที่น่าสนใจตามมาอีกค่ะทุกคน คือตัวเลขการเติบโตที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเริ่มเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้นในเดือนเมษายนที่ผ่านมา แถมรัฐบาลเองก็มีการขึ้นภาษีนายจ้างด้วย ซึ่งหลายๆธุรกิจก็บ่นกันใหญ่เลยนะคะว่ามันอาจจะทำให้เศรษฐกิจโตช้าลง นักวิเคราะห์หลายคนก็ออกมาเตือนเหมือนกันค่ะว่าไอ้การเติบโตที่แข็งแกร่งแบบนี้เนี่ยอาจไม่ยั่งยืน หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกในเร็วๆนี้ เพราะมันอาจเป็นผลมาจากการที่หลายๆบริษัทรีบส่งออกสินค้าไปอเมริกาก่อนที่จะโดนเก็บภาษีแพงขึ้นนั่นเองนะคะ
We secured two significant trade deals with the US and India.
ซึ่งคุณรีฟเนี่ ยก็บอกเอง ว่าเป้าหมายของรัฐบาลก็ คืออยากจะให้เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเติบโตเร็วที่สุดในกลุ่มประเทศ
I said that growing the economy would require hard work.
G7 ในช่วง
We still have more to do.
3 เดือนแรกของปีนี้
I absolutely understand that the cost of living crisis is still real for many families,
ซึ่งดูเหมือนจะ ทำได้ ตามเป้าหมายนะ คะแต่คุณรีฟก็ยังย้ำว่าเรายังมีงานต้องทำอีก
but the numbers today do show
มาก และเข้า ใจดีว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆครอบครัวค่ะ
that the
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หม่อมได้ทำคลิปสั้นแชร์ไว้แล้วว่าธนาคารแห่งอังกฤษก็เพิ่งลดอัตราดอกเบี้ยลงเล็กน้อยใช่ไหมคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงอีกในอนาคต แต่พอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีกว่าที่คาดไว้ ก็อาจจะทำให้การลดดอกเบี้ยในครั้งต่อไปไม่ได้มากอย่างที่คิดไว้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้อาจส่งผลกระทบไปถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่างๆ โดยเฉพาะดอกเบี้ยบ้านด้วยนะคะ สรุปง่ายๆก็คือเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรในช่วงต้นปีดูเหมือนจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่อาจทำให้การเติบโตไม่ต่อเนื่อง นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของปีนี้แล้วก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรนะคะ ที่เอามาเล่าให้ฟังกันแบบง่ายๆ หวังว่าจะพอทำให้เห็นภาพรวมกันมากขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเรื่องราวที่หม่อมเอามาเล่าให้ฟังจากสหราชอาณาจักรในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวสาร การใช้ชีวิตวีซ่า หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสหราชอาณาจักรก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้หม่อมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่ามีเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันนะคะ ก็ช่วยกดแชร์ไปให้เขาดูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดถ้าไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตจากสหราชอาณาจักรแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ วันนี้หม่อมไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ